สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่ก็กลับมาอยู่กับการทำอาหารอีกแล้วนะ ในช่วงกับข้าวนี้ซูโม่ทำได้ใครๆก็ทำได้ <laughs> แน่นอนเพราะว่ามันเป็นของสำเร็จรูปไง แต่ว่าคือเราก็ค้นคว้าแล้วก็วิจัยนะ โอ้โห เพราะว่ากินไปหลายรอบแล้ว กว่าจะได้เป็นสูตรที่ค่อนข้างจะมาตรฐานนะ เอาจริงๆคือแบบว่าเฮ้ยมันเป็นของสำเร็จรูปยังมีความมาตรฐานอีกแล้วอะไรเงี้ย ก็มีนะ อ่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะว่าเออทำประมาณนี้แล้วอร่อย อย่างตรงเนี้ยนะเขาบอกว่าสำหรับสองที่นะให้ใส่ไก่อะไรประมาณยังไงเนี่ยนะ ก็เคยทดลองทำตามแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบ ก็เลยจะมาบอกว่าจริงๆแล้วหนึ่งชุดเนี่ยควรจะทำประมาณไหนนะ ในหนึ่งชุดเนี่ยมันจะประกอบด้วยเอ่อน้ำที่เป็นข้าวมันไก่ก็คือน้ำมันไก่อะที่ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว แล้วก็ผงทำน้ำซุป แล้วก็น้ำจิ้มมาอย่างละถุงก็เป็นทั้งหมดสามถุง เท่าที่ลองทำเนี่ยก็รู้สึกว่าควรจะใส่อันเนี้ยหนึ่งเซตใช่ไหมส่วนข้าวเนี่ยก็แนะนำว่าข้าวสักประมาณสองถ้วยนะ ถ้วยหนึ่งนี้ หนึ่งถ้วยก็คือขนาดสองร้อยกรัม อันนี้ตวงมาเรียบร้อยนะ ก็จะค่อนข้างพอดีนะ มาเดี๋ยวเรามาใส่ข้าวกันดีกว่า ข้าวที่เห็นว่ามันเหลืองๆหน่อยเนี่ยสีถูกแล้วนะ ไม่ได้ผิดแต่อย่างใด เพราะว่าที่ใช้เป็นข้าวแบบมีวิตามินนะมันจะสีเหลืองๆหนึ่งถ้วย บรึง สองถ้วย บรึง โอเค เดี๋ยวไปใส่น้ำแป๊บหนึ่งนะ ข้าวเวลาเราใส่น้ำลงไปมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะ อัตราส่วนของมันคือหนึ่งถ้วยข้าวต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า นะ ถ้าใครสงสัยว่ารู้ได้ไงก็หลังถุงอะมันจะมีเขียนไว้ว่ามันควรใส่น้ำเท่าไหร่ ไอ้ที่บอกว่าให้เอานิ้วลงไปหนึ่งข้อเนี่ย มันก็โอเคนะ มันก็ใกล้เคียงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเอาชัวร์อ่านหลังถุงข้าวนะ ว่าเขาให้ใส่เท่าไหร่แล้วก็ตวงเอาอันเนี้ยเป๊ะๆอ่ะ ข้าวมันก็จะเหลืองๆอย่างนี้นะ ไม่ต้องซาวน้ำทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวไอ้วิตามินมันจะหายหมด เสร็จแล้วพอเราตัดซองมาก็จะมีผงทำน้ำซุป ซอสสำหรับหุงข้าว แล้วก็น้ำจิ้มนะ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ซอสหุงข้าวเนี่ยใส่เข้าไปในหม้อเลย เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึง มันก็จะได้เป็นน้ำอย่างเงี้ย เป็นมันไก่นั่นแหละ ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าข้าวมันไก่ใช่ไหมมันก็คือมันไก่แหละ แล้วเราก็คนให้ทั่วนะ พอเราเขย่าจนได้ที่เราก็ประมาณเนี้ยใช่ไหม ในส่วนของข้าวตรงเนี้ยเราจะใส่พวกกระเทียมเจียวอะไรลงไปก็ได้นะ มันก็โอเคนะ มันหอมๆเนี่ยเราก็ใส่ใส่ลงไปเถอะ เยอะๆมันอร่อยดี ใส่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 ลงไป ให้มันหอมๆหอมๆหอมๆแต่ถ้าเรามีเป็นลูกๆจะใส่เป็นลูกๆก็ได้นะ มันไม่ต่างกันมากหรอกคือ เอาเท่าที่พอใจอะ พออย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ไก่ลงไปนะไก่ก็คือใส่ลงไปอย่างนี้เลยเนี่ย <laughs> เป็นชิ้นๆเงี้ยใส่ลงไปเลยครับ นี่ลงไปจุ่มลงไปในน้ำ ก็จะใช้ส่วนไหนก็ได้นะจะส่วนอกส่วนอะไรก็ สักห้าหกชิ้นน่ะ มันจะพอดีพอดีกับข้าวที่เราทำไว้นะ ไอ้ข้าวสองถ้วยเนี่ย ปรึง ให้มันจมลงไปในน้ำ ทำกินเองมันต้องใส่เยอะไปก่อนนะ <laughs> อื้อทั้งหมดหกชิ้นนะครับ จุ่มๆลงไป เรียบร้อยแค่นี้เดี๋ยวได้กินข้าวมันไก่แล้วนะจะบอกให้ เสร็จแล้วเราก็เอา <laughs> หม้อหุงข้าวของเรามาไว้ที่ระเบียงนะเออมันแค่นี้เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มสตาร์ทคุกตั้ง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะได้กินข้าวมันไก่แล้ว เกือบลืมบอกไปว่าเวลาทำไอ้ข้าวมันไก่อันเนี้ยนะไก่ที่ออกมาเนี่ยคือไก่ต้องเป็นอุณหภูมิปกติเลยนะอย่าไปใช้ไก่แบบฟรีซออกมาหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าหม้อหุงข้าวมันจะ ร้อนไม่พอที่ทำให้ไก่สุกแต่ถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยคือไก่มันละลายดีแล้วอย่างเงี้ยโอเคมันจะสามารถทำให้สุกได้ ก็เท่าๆกับระยะเวลาที่เราต้องหุงข้าวนะสักประมาณยี่สิบกว่านาทีเดี๋ยวก็ได้กินแล้วแหละเดี๋ยวให้ดูผลงานอีกทีหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ก็ประมาณยี่สิบนาทีผ่านไปนะ <laughs> เรียบร้อยแล้วเรามาดูผลงานกันดีกว่า ทันทะเลนทันแทนทันทันแทนดึง เอ๊ะสุดยอดป่ะ <laughs> แค่นี้ครับไม่ต้องใช้ฝีมือเลยฮู้สุดยอดจริงๆ <laughs> เดี๋ยวไปตักใส่จานให้ดูนะเดี๋ยวยกก่อนแป๊บนึง มันร้อนไม่ใช่อะไร เนี่ยมันก็สุกดีอย่างนี้เลยเห็นไหมน่ากินป่ะ <laughs> ไม่ต้องใช้ฝีมือด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวตักใส่จานให้ดูก่อน เห็นไหมแค่นี้ก็ได้ข้าวมันไก่พรีเมียมที่บ้านแล้ว <laughs> ไม่ต้องออกไปกินถ้าแบบขี้เกียจออกไปอะไรเงี้ยเราก็แค่ต้องมีข้าวกับไก่นะแล้วก็มีไอ้ผงโลโบเนี่ยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำแกงมันเป็นยังไงนะ น้ำแกงมันก็จะมาเป็นผงๆเงี้ยนะแล้วก็เทผงลงไป ผงเงี้ย เรียบร้อย แล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยนะชอบใส่พริกไทยชักช็อกสองช็อกชุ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 กไม่ใช่ช็อกสองช็อกแล้วแหละ <laughs> ชอบมันใส่พริกไทยเยอะๆมันอร่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะแค่นี้เองง่ายๆปื๊ด ประมาณเนี้ย แค่เนี้ยได้น้ำแกงแล้วโหอย่างง่าย ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยก็น่าจะได้ถ้วยหนึ่งนะพูนๆอ่ะเดี๋ยวขอใช้อีกมือหนึ่งก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมันหกแป๊บเดียว เรียบร้อยครับเป็นไงน่าสนใจป่ะข้าวมันไก่นะก็จะได้จานประมาณอย่างเงี้ยหกจานนะเพราะว่าใส่ไก่ไปหกชิ้น น้ำจิ้มหนึ่งถ้วยแบบว่า พอกินได้แบบเขาเรียกว่าอะไรกินแบบประหยัดประหยัดอะ น้ำซุปก็ได้ประมาณหนึ่งถ้วยแบบต้องแบ่งกันกินเหมือนกันนะ แล้วมันก็ออกมาเป็นเซ็ตข้าวมันไก่โลโบนะแสนจะง่ายดายทำกินที่บ้านก็ได้แบบกินได้ประมาณหกจานนะใช้ข้าวสองร้อยกรัมสองถ้วยก็คือสี่ร้อยกรัมน้ำก็ใส่ลงไปแล้วแต่ข้าวนะไก่ประมาณหกชิ้นกำลังพอดีน้ำจิ้มได้หนึ่งถ้วยแบ่งกันกินน้ำซุปนี่ยิ่งกว่าแบ่งกันกินส่วนรสชาติเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ต้องกินให้ดูไหมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเล่าให้ฟังสำหรับตัวข้าวมันไก่เนี่ยรสชาติถือว่าโอเคนะแบบว่าค่อนข้างจะเป็นแบบข้าวมันไก่มาตรฐานอะแต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยมันจะเป็นน้ำจิ้มแบบเผื่อคนต่างชาติกินหรือเปล่ามันจะแบบไม่ได้แซ่บแบบโอ้โหแบบเผ็ดเปรี้ยวถึงใจอะไรขนาดนั้นนะมันจะเป็นรสชาติแบบเด็กกินได้อะเออมันเป็นน้ำจิ้มเด็กกินได้ต้องอธิบายอย่างนี้ส่วนน้ำแกงเนี่ย ก็มองว่าต้องเพิ่มพริกไทยหน่อยนะอาจจะปรุงนิดๆก็ได้แต่มันค่อนข้างโอเคแล้วแหละส่วนตัวเติมแค่พริกไทยอย่างที่เห็นนะก็อร่อยแล้วว่าแล้วก็ขอไปกินข้าวก่อนแล้วนะ <laughs> มันหิวแล้วเนี่ยมาถ่ายที่ดูอย่างเงี้ยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะจะเอาอาหารอะไรมาให้ดูคือง่ายๆอร่อยด้วย แล้วเจอกันนะ ลาก่อย